ແລ້ວຮ້ານຕ່າງໆກໍໜ້າຈະຍັງບໍ່ມາເປີດຫຼາຍເທື່ອ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ตอนเช้านี้ປາດັບດິນກໍຍັງอยู่ที่เมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซ บริเวณแถวๆนี้ก็จะเป็นบริเวณตัวเมืองเก่า ປາດັບດິນມັກບໍລິເວນแถวๆนี้ขนาดเลยทุกคน สว่างเสวยดี บ่ได้แออัด แล้วก็ทางย่างก็ดีๆ เบิ่งแหม ทางย่างดี แล้วถนนหนทางแถวนี้ก็ดีๆ คลิปนี้ປາດັບດິນจะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งตลาดเก่า Paksan บรรยากาศตอนเช้าดีๆ อยู่ที่เมืองปากซัน บริเวณแถวนี้ทุกคน นี่ยังเป็นทุ่งนาอยู่ เห็นบ่ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้า อากาศเย็น บ่ได้หนาวหลายนะ แต่ว่าอากาศเย็นสบาย ก็มื้อนี้ປາດັບດິນก็จะเดินทางลงไปทางใต้เนาะ ไปทางปากกระดิ่ง แล้วก็จะไปทางเมืองคูนคำ ความคึกคื้นของตัวเมือง คนจะหนาแน่นอยู่แถวๆตลาด ที่อีกคลิปหนึ่งที่ປາດັບດິນไปถ่ายเนาะ แถวๆนั้นออกไปตลาด ออกไปทางอีกโซนหนึ่งเนาะ แถวนั้นคนจะหลาย รถก็จะหลายเนาะ ก็มีร้านขายเครื่องอิหยังต่างๆนานา แต่แถวนี้ก็เหมาะแก่การมาย่างตอนแลง มาแล่นตอนเช้า หยังซี้นะทุกคน บรรยากาศดี บ่มีรถหลาย แล้วก็ทางย่างดี ตะเว็นจะขึ้นทางพุ้นน่ะ เห็นเป็นแสงสีทองงามๆบ่ ด้านหน้าตลาดเพิ่นก็มีเฮ็ดกว้างให้จอดรถนะทุกคน ก็ดีแล้วว่าจั่งซี้นะ <laughs> ฮอดแล้วตลาดเก่า Paksan คนยังบ่ทันได้มาหลายเทื่อทุกคน หาก็ 6 โมงปลาย 6 โมงครึ่งนี่ แล้วร้านต่างๆก็น่าจะยังบ่มาเปิดหลายเทื่อ ก็จะประมาณนี้ เพิ่นหาก็เริ่มมาเปิดตลาดทุกคน ร้านต่างๆหาก็เริ่มลงมา หลายๆร้านยังบ่ทันมาเปิดเทื่อ <laughs> น่าจะประมาณ7 โมงคนน่าจะหลาย เพิ่นยังบ่ทันมาเปิดร้านเทื่อทุกคนปาดาดินมาเช้าเกินไป6 โมงปลาย <laughs> ต้องถ้าประมาณสัก7 โมงคิดว่า อันนี้ขายจั่งใดน่ะ เอาให้หวีหนึ่งแหน่ เลย
โลเท่าไดนี่ 35ขายซ้ำตุ้มลูกค้าเลย ช่วยไหมมาไหม
ระวังมือเด้อ
โอ้ย ออกแต่เช้าเถอะเนาะ
<laughs> นี่ขายหมากไม้ป้าดาดินจะซื้อไปถวาย ครูบาไปถวายวัดป้าดาดินเห็นว่ามีวัดอยู่ใกล้ๆนี่ เดี๋ยวต้องซื้ออาหารนำ แต่ว่าเห็นอาหารเพิ่นยังบ่ทันสุกเท่าใด อยากได้เป็นอาหารลาวแต่ว่า ปิ้งไก่ยังบ่ทันสุกเลย อะไรก็มีอาหารสุก ครูบาเพิ่นไปบิณฑบาตมาแล้วบ่เห็นมีวัดอยู่เทิงนะ บ่แน่ใจว่าวัดอิหยังเดี๋ยวย่างไปเบิ่ง ถ้าเป็นจั่งใดอันเดี๋ยวอาจจะกลับมาเบิ่งตลาดอีกรอบหนึ่งว่า เพิ่นมี ขายแล้วก็มีคนมาหลายบ่เพราะเราเล่นต้องมาหาซื้อแนวกินเอง มากินเฉพาะตอนเช้า ฮอดวัดแล้ว โอ้ อากาศดีดีลมพัดมา วัดโพสี ຄູບາເພິ່ນອອກໄປບິນທະບາດ ຍັງບໍ່ກັບເຂົ້າມາເທື່ອ. ດຽວຖ້າໃຫ້ຄູບາເພິ່ນກັບເຂົ້າມາກັນນະ ແລ້ວເອົາອາຫານເອົາກ້ວຍຖວາຍເພິ່ນ. ນີ້ຈະເປັນອາຮາມຂອງວັດໂພສີ.
อายุวันโนสุขัง พลังทุกขปตาจเนทุกขพยาปตาจเนพยาสุขปตาจ สัพเพปิปานิโนยตาวตาจาเมสัมมาสัมพุทธสัมปทาสัพเพเทวาอนุโมทันตุ
ຫຼັງຈາກໃສ່ບາດແລ້ວ ປະດັບດິນບໍ່ໄດ້ຍ່າງກັບໄປທາງຕະຫຼາດທຸກຄົນ ປະດັບດິນຍ່າງມາອີກທາງໜຶ່ງ ແບບງຽບໆ ສະຫງົບໆ. Paksan ໄປທາງໃດບັດນີ້? ເຮືອນງາມໆກໍມີ ເຮືອນແບບເພິ່ນເຮັດມາດົນເກົ່າແລ້ວກໍມີຢູ່ບໍລິເວນແຖວນີ້. ນີ້ກໍເຮືອນງາມໆ. ບັນຍາກາດສຸດໆເລີຍ. ຢູ່ບໍລິເວນນີ້ຈະມີວັດຢູ່ນີ້ ວັດດິນບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຊື່ວັດຫຍັງ ດຽວໄປເບິ່ງ. ເປັນວັດໂພທິໄຊນະ. ດຽວປ້າດິນຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງວັດໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວດຽວຈະໄປເບິ່ງແຄມນ້ຳສັນໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເห็ນກັນ. ນີ້ເປັນ ໃນວັດກໍປະມານນີ້. ດຽວປ້າດິນຈະຍ່າງອອກໄປໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງບ່ອນຫັ້ນເດ້ ບ່ອນແຄມນ້ຳສັນ.
เป็นศาลา ไว้นั่งชมเบิ่งน้ำสันบ่ อันนี้จะเป็นน้ำสันนะครับ เป็นน้ำสัน บอนหั่นก็เป็นน้ำของแล้วนะก็จะเป็นบอน Paksan น้ำสันใสงาม น้ำสันนี่เท่าๆกับน้ำคานอยู่ในนครหลวงพระบางนะทุกคน เท่ากับน้ำคานหรือใหญ่กว่าน้ำคานนี่แหละ อาจจะเท่าๆกัน ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆที่ บริเวณแถวๆบ้าน Paksan บ้าน โพสีนะแถวๆนี้นะ <laughs> ป้าดำดินฮู้ได้ 2-3 บ้านที่ป้าดำดินย่างเลาะให้ทุกคนได้เบิ่งตอนเช้านี้รวมถึงตลาด เก่า Paksan เนาะที่ป้าดำดินพาทุกคนไปย่างเลาะเบิ่งแต่ว่าไปหันเป็น ช่วงเช้าเกินไปคนยังบ่ทันมาจับจ่ายซื้อ ของกันแล้วก็แม่ค้าชาวขายก็ยังบ่ทันได้มาเปิดร้านป้าดาวดินก็เลยย่างไปวัดแล้วก็ย่างเลาะให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศอ้อมๆในบริเวณ แถวนี้นะสำหรับคลิปนี้ป้าดาวดินจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามให้ป้าดาวดินเทื่อก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปของป้าดาวดินเพราะยังมีหลากหลายมุมของประเทศลาวที่ ป้าดาวดินเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังบ่ทันได้เห็นก็อย่าลืมติดตามคลิปของป้าดาวดินต่อไปสำหรับคลิปนี้ป้าดาวดินจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้สบายดี